วิถีชีวิตของคนในชุมชนนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เติบโตและผูกพันมากับลำคลองนาทับ และการทำประมงพื้นบ้านมาอย่างยาวนาน จากการหาและจำหน่ายอาหารทะเลสดๆ ด้วยความสมบูรณ์ของลำคลองที่นี่ ทำให้ผลผลิตที่ได้มามีจำนวนมาก คนในชุมชนจึงมองหาช่องทางการเพิ่มมูลค่า โดยการแปรรูปกุ้งเคยสดๆเป็นกะปิ เอกลักษณ์ความอร่อยของกะปิเฉพาะตัว ทำให้กลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างรวดเร็ว ในนามกะปินาทับ กะปิจากกุ้งสดๆ ปัจจุบันคนในชุมชนได้มีอาชีพ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเพียงทำประมงอย่างเดียว
เริ่มแรงมานะก็ทำกลุ่มกะปิทำอยู่คนเดียว ตั้งแต่โตมาก็อยากชาวบ้านมาทำเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มได้ทำได้ได้มากๆนะ แต่ทำได้มากๆได้เอาไปขายข้างนอกมั่งแต่ก่อนนั้นขายตามแถวตลาดนัดตามบ้าน ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็ไปขายไกลๆได้เลยต้องไปซื้อจากชาวบ้านแล้วพอชาวบ้านก็ดักมาแล้วก็ไม่รู้จะขายเคย ก็มาต้องเอาไปรวบไปขายในเมืองแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างขายกันในหมู่บ้านนั้นก็หากันทุกทุกคนนะก็หากันหลายๆคนนั่นก็ขายในหมู่บ้านอย่างเดียวมันขายไม่หมดอ่าเป็นควายขายกันควายผลิตกัน <laughs> นำนำคนในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยมีงานกันได้เพียงให้ลูกกินอยู่พนันเลยถ้างานมันเองก็ได้ได้เพียงของตัวเองนะคนเก๋ๆ
นอกจากกะปินาทับ ทางกลุ่มยังได้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากขึ้น โดยการนำกุ้งสดๆแปรรูปเป็นกุ้งแห้ง จากการหากุ้งที่มีปริมาณมาก แบ่งขายแบ่งปันเก็บไว้ทานในครัวเรือนก็ยังมีมาก ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด และเพิ่มโอกาสให้คนในชุมชนมามีส่วนร่วมในการดำเนินการอีกด้วย
ทำกุ้งเอง ตอนเช้าๆก็มาไปซื้อกุ้งมาต้ม มาต้มตรงนี้แล้วก็เอาไปตาก กุ้งสดนี่มันเก็บไม่ได้เลยต้องมาทำกุ้งเอง ทำกุ้งเองมันจะไว้ขายได้ได้ตลอดเลย นี่ได้นำเพื่อนบ้านแล้วนะคนในหมู่บ้านไม่มีงานทำ แต่ก็มีงานทำกันแล้ว สามารถส่งได้ส่งลูกเรียนได้สบายนี่ลูกเรียนจบเลยส่งหลานหลาน
คลองนาทับแหล่งอาหารธรรมชาติ สร้างชีวิตคนชุมชนนาทับให้ได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่นี่ การได้รวมกลุ่มทำอาชีพจากสิ่งที่คุ้นเคย ทำให้ทุกคนภาคภูมิใจในบ้านของตนเอง
นั่นแหละสามารถสร้างรายได้ในครอบครัวนี่ได้มากดีขึ้นมากเลยนี่ ดีขึ้นมากเลยการได้ได้ได้เพื่อพวกในกลุ่ม คนในกลุ่มที่มาทำกันนี่ แต่ก็มีรายได้เพิ่มแล้วนะ แต่ก่อนนั้นไม่เคยมีรายได้กัน อยู่บ้านก็อยู่เลี้ยงหลานไว้ปานนั้นเลยแต่พอได้มาทำงานนี้ก็ได้ได้เบี้ยกันแล้ว หาเองมั่งก็ไปซื้อของเปิ่นมั่งกะปิหน้าทับนี่ก็จะขึ้นชื่อ ดัง ถ้าขึ้นชื่อว่ากะปิหน้าทับนี่คนจะซื้อดีเพราะว่ามันเป็นของเทไม่มีได้เจือปนบางที่ก็ขัดขัดกุ้งไม่มีกุ้งในถ้ำ มีกุ้งหน่อยนะ แต่ว่ามีกุ้งมากก็ได้ทำมากได้ขายได้มาก
ความสุขของคนในชุมชนนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ไม่ได้ต้องการความร่ำรวย หรือความทันสมัย แต่ต้องการความสุขจากบ้าน สิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคย เราพึ่งพิงธรรมชาติ ธรรมชาติพึ่งพิงเรา ก็เกิดเป็นอาชีพจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน วันนี้คนในชุมชนไม่ใช่กลุ่มคนที่ยากไร้ ทุกคนมีงาน มีอาชีพ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ถ้าใครสนใจจะติดต่อซื้อกะปิปลีกและส่งก็ติดต่อได้ทั้งเพจ เบอร์โทรก็มี